อ้าว สวัสดีค่ะ คิทตี้-ชิชา อมาตยกุล Vogue It Girl เดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คิดก็มีถ่าย MV บ้าง มีงานถ่ายแบบเดินแบบบ้าง แล้วก็เป็นที่ปรึกษาบทให้พี่ต้อมมิลเลอร์ค่ะ จริงๆคิดชอบทุกบทเลยนะคะ เหมือนเวลาที่คิดจะเลือกเล่นอะไรอะคิดจะเลือกอะไรที่แบบคิดไม่เคยทำ คือคิดสัก quote อันหนึ่งเอาไว้ ชื่อมันเขียนว่า too weird to live too rare to die คิดว่านั่นคือสิ่งที่อธิบายความเป็นคิดมากที่สุด คิดเป็นคนแบบบูชาความรักประมาณหนึ่งคิดเชื่อในดิสนีย์คิดเชื่อในแบบวันหนึ่งเราจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาทำให้ทุกวันที่มันธรรมดาพิเศษขึ้นมาได้อะไรเงี้ยค่ะ คิดชอบคนแก่กว่า คิดชอบคนที่แบบทำการทำงานอะไรเงี้ยแบบทำงานเก่ง แล้วก็ขณะเดียวกันแบบต้องเล่นเกมกับคิดได้อ่านการ์ตูนเป็นเพื่อนคิดได้อะไรเงี้ยค่ะ คิดเคยอยากเป็นหมอค่ะคือคิดรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งเนอะแบบไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบข้างในร่างกายของทุกคนอ่ะมีแบบ มีอวัยวะจำนวนมากที่แบบทำงานอยู่ในนั้นอะไรเงี้ย คิดชอบใส่อะไรน้อยๆค่ะคิดเป็นคนไม่ค่อยแต่งตัวเยอะคิดจะใส่แบบเสื้อยืดกางเกงขาสั้นกางเกงขายาว คิดชอบแซงอะชอบแซงลอรองชอบมากตอนที่เจอแซงอะคิดรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแซงมันคือความแบบ plain ๆหน่อยเรียบๆอะไรเงี้ย พอคิดไปซื้อกระเป๋ามาจากซีวิไลอะค่ะมันเป็นกระเป๋าทรงขนมจีบอะ